กุ้งอะไรวะ
กูยอม
กุ้งกา
อะไรวะกุ้งกา
กุ้งกากุ้งกาอยู่บนบกวิ่งตะเด็ดตะเดา แล้ว
กุ้งก่ายังไงวะ
ไม่ไม่มึง
ไว้งามไส้มีแต่กิ้งก่า
เขามีแต่กิ้งกา
ไอ้เอาเป็น
กุ้งก่า
เอาเป็นกุ้งมังที่ไอ้หน้ามืด
แม่
แล้วเรากุ้งอะไรอยู่ภาคอีสาน อ่ะ
อะไรวะ
กุ้งอะไรอยู่ภาคอีสาน
กูยอมอะ
กุ้งเป็น
ผิด
กุ้งแห้ง
ผิด
กุ้งตาย
ผิด
กุ้งเน่า
ผิด
เรื่องของกุ้งมัน
ผิด
กูยอม
กุ้งกุลาร้องไห้
แม่มึง
เออ
มันมัน
เออไม่ได้หัวเราะมัน
เออ
หลายวันละ
แล้วเรากุ้งอะไรขาเป็นร้อย
กุ้งอะไรขาเป็นร้อย
กุ้งอะไรขาไปร้อย
กุ้งอะไรวะ
กุ้งกือ <laughs> เมื่อวานกูก็ไปถ่ายอย่างเงี้ย
แม่ แม่
โด
เขามีแต่กิ้งกือ
แม่ มีแต่กิ้งกือ
ไม่รู้บ้านกูเรียกกุ้ง
เออ มึงทายกูแล้ว
เออ
เออ
ไอ้บอยมีอะไรทายไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่า กูก็ยังไม่ได้กึ่มเลยมึงคิดดิว่ากูจะเข้าไปตีมึงหรือเข้าไม่เข้าไปตีมึง
<laughs> เข้ามาตีกู
แม่ไอ้งามไส้คิดถูกซะอีก กูกินไม่เป็นว่ะ
กูทายมึงสองคนบ้างดีกว่า
เหรอ
อ่ะหน่อยนึงนะ
กูรู้แล้วไม่ตีให้รู้ไปกุ้งเกลือ
เออ
เออ
กูเคยฟังหลานกูทายมา
อะไร
กูทายมึงสองคนบ้าง
เออ
ไม่ได้หยาบนะ
เออกูยอม
อะไรเอ่ย เข้าก็ร้อง ออกก็ร้อง
นั่น เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูไปหาเมียกูแป๊บ
เรื่อง บางบัวทองอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่เมีย
อะไรวะ
ไม่รู้โคโย
เข้าก็ร้องออกก็ร้องมึงสองคนไม่รู้เหรอ
มันคืออะไร กูไม่รู้ดิ
โคโยตี้เปล่า
เฮ้ย
อะไร
ไม่ใช่
อะไร
คืออะไรวะ
เซเว่นอีเลฟเว่น
ฮะ เข้าก็ร้องออกก็ร้อง
เออ
กูอยากจะเห็นหน้าจังเลยอีกคนที่ถามว่า รับขนมจีบซาลาเปาไหมคะ
แม่ เข้าก็ร้องออกก็ร้อง
เออ
มาดูเซเว่นอ่างทองปิดไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
จะไม่รู้เลย
เดี๋ยวนั้นกูเข้าทีแล้วเข้าไม่ได้อ่างทอง
ทำไม
เจ้าที่ฝัง
จะหมา
เออ
ไอ้ ไอ้หล่อ
มา
ไอ้บอย กูคิดถึงม่านฟ้า
อ้าว
คิดถึงเหรอ
เออ
เฮ้ยกินเหล้าแล้วยอมใจเมื่อมึงกินแล้วมึงไม่ลืมมึงก็ไปหาสิ
เฮ้ย
เออ
กูแคร์ความรู้สึกนาง กูอยากไปสารภาพความในใจ
งั้นมึงไปเลย
นางเมื่อเพดานนั้น กูกล่าวกับนางว่า กูเรียกนางว่านางเฉลย
เออ
กูจะไปขอโทษนาง
ไปขอโทษกูไปด้วยไป
จริงนะ
จริง
เฮ้ย ดีเลย อ่ะป๋าป๋า
แล้วมึงสองคนจะไปกูมา
ป๋าป๋ามึงไปไหนกูไปด้วยอ่ะ
เออไปด้วยกันไปด้วยกันเมาแล้ว
เออป๋า
อย่าให้กูสั่งนะ
ทำไมอ่ะ
สั่งเดี๋ยวกูเปลี่ยนใจ
โอ้เร็วๆเว้ย เออเอา
ถ้ามึงสองคนรักกูจริง
เออ
ไปกู
ไปไป
กูไม่น่า
เออเอาละแก้วไปด้วย
โอ้ยงามไส้ ไปกิน จะไปนั่งตรงโขดไหนเนี่ยพวกเราเนี่ย
พามา ทำไม ทำไมต้องเป็นแบบนี้ เธอดูถูกคุณค่าความรักของฉัน ฉันเหมือนลอยคอ ลอยคออยู่กลางทะเล โอ้ อ้างว้างว้าเว เพราะเป็นทะเล แห่งความผิดหวัง แหวกว่ายน้ำตา กว่าสิ้นพลัง ตะเกียกตะกายหาฟัง ฟัง โทช่างว่างเปล่า ฉันหลงเริงใจ เริงใจ อยู่ในวจี ปวดคำรักล้นปรีเพราะเป็นนาที แห่งความโง่เขลา ปวดลมรักลวง เจ็บสวงนักเรา กระหน่ำบอยความช้ำเศร้า เศร้า เพราะเราผิดหวัง ดัง เหมือนคน จะจมน้ำตาย ทุรนทุราย แหวกว่ายเข้าหาฝั่ง ใคร ไม่คิดช่างคน ผิดหวัง ช่วยรับเมื่อคนพลาดพลัง ฉุดขึ้นฝั่ง หัวใจ ฉันเหมือนลอยคอ ลอยคออยู่กลางน้ำตา เฝ้าแต่หวังใจว่า ฟ้าเวทนา คงรอดปลอดภัย เธอมีรักจริง พึ่งพิงหัวใจ จะมอบหาไทยฉันให้ให้ ไว้เป็นทาสคุณ กินไม่นึกสักนิด พ่อมือจะตบัดสัตว์ขึ้นได้อย่างเพียงนี้ พรักจากพระเชษฐา หวังเพียงจะพบกับชายผู้เป็นที่รัก ฝากกายฝากใจไว้ให้ คติยราชนารีผู้สูงส่ง กับต้องถูกเหยียบองเหยียบกิน ยามเกียบประนามศักดิ์ศรีได้ถึงเพียงนี้ ฉันเหมือนลอยคอ ลอยคออยู่กลางน้ำตา เฝ้า แต่หวังใจว่าฟ้าเวทนา คงรอดปลอดภัย เธอมีรักจริง พึ่งพิงหัวใจ จะมอบผ้าไทยฉันให้ให้ ไว้เป็นทาสคุณ
ม่านฟ้า
อาเมือง เธอเข้ามาทำไม มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลย สถานที่นี้ไม่ต้องการ คนที่ทรยศกบฏหัวใจของฉัน เราไม่เคยรู้จักกัน เราไม่เคยรู้จักกัน
เจ้าด่าพี่จบหรือยัง เมื่อด่าพี่จบแล้ว ขอเวลาพี่สักห้านาที ให้พี่ได้อธิบายสักครู่หนึ่งเถิด กฎเหล็กของพระผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน องค์กฤษณราช ห้ามทหารมีลูกมีเมีย ได้เกรงอาญา ต่อหน้าพระที่นั่งเมื่อเพลานั้น ที่พลังปากพูดไป ไม่มีเจตนา ที่จะคิดหมิ่นเกียรติเจ้า แล้วตบัดสัตย์ ต่อคำสัญญาที่ให้ไว้ ที่พี่มาหาเจ้าเมลานี้ ก็เพื่อต้องการปรับความเข้าใจ
เธอคิดว่าฉันโง่นักใช่ไหม หากฉันม่านฟ้ามันจะโง่ ก็เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ลิ้นคนนั้นมันไม่มีกระดูกหรอกผาเมือง จะเสกสรรปั้นแต่ง จะพูดสิ่งใดก็ได้ แต่ฉันไม่นึกว่าทหารหนุ่มรูปงาม แม่ทัพใหญ่แห่งแผ่นดินลานนา จะพูดจาพลิกลิ้นตลบตะแลงได้ถึงเพียงนี้ คนอย่างฉันถ้ารักและรักสุดหัวใจ แต่ถ้าฉันเกลียดหน้าฉันก็ไม่อยากจะเจอ เขารู้ไว้ด้วยว่า คนอย่างฉัน ถือสัจวาจาเป็นที่ตั้ง คนเราเกิดมา อยากจะมีรักเพียงแค่หนึ่งครั้ง ฉันไม่ต้องการสักนิด ที่จะต้องยอมตัวอยู่ใต้ภายใต้ความรักของใคร ถ้าหากว่าหัวใจฉันไม่ได้เลือกเอง เธอรักฉันมากใช่ไหม ก็ได้ ถ้าเธออยากให้ฉันเชื่อ มีสิ่งหนึ่งที่จะเป็นประจักษ์พยานให้ฉันได้รู้ ว่าเธอรักฉันมาก ถ้าฉันนั้นแล้วก็ เป็นเครื่องหมายพิสูจน์ความรักที่มีต่อกัน ฉันขอหัวเธอจะได้ไหม
มันฟ้า
รักเธอเพียงอยาก แค่ดอกยา อกเอ๋ยเหมือนฟ้า เหมือนไฟ คงถึงคราวซึ่ง ชีพถึงต้องตาย เพราะเธอนั้นไม่มีค่า หยิบขึ้นมา
ใช้พี่มาซ้ำเพราะแค่ความรู้สึก ในส่วน ลึกๆร้าวราน จิตจังไอฝันใฝ่ ในความฝัน จิตยังฝันใฝ่ ในความฝัน คิดถึงจอมขวัญ ม่านฟ้า
พอที่จะไม่อยากฟัง
ที่พี่มาหา ถึงหน้าห้อง ยังรักแต่น้อง คนดี เชื่อเถิดการดา แม่คนดี พี่จะไม่หนี หลบหน้า พี่พลั้งปาก พูดไป ได้โปรดอภัย ให้กับพี่ เชื่อเถิดการดา แม่คนดี ฝากคำปราดกวี ดังว่า ถ้าเจ้าไม่เชื่อ แล้วพี่จะเชื่อ จะขอ รังเลือด บูชา ถ้าเจ้าไม่เชื่อในความรักของพี่ ชีวิตนี้ พี่ก็พลีเพื่อเจ้าได้ ลาก่อน ม่านฟ้า
อย่าอย่า
หยุด
พระบาทเจ้า
ไอ้ผาเมือง เพียงแค่ผู้หญิงคนเดียว มึงกลับ ถึงกับจะฆ่าตัวตายอย่างนั้นเลยวะ ไอ้ผาเมือง มึงรู้หรือไม่ว่า กฎของไม่ห้าม มีไว้ว่าอย่างไร
ห้ามอายอีผู้ใด ย่างกาย เข้าสู่เขตพระราชฐานชั้นใน หรือตำหนักนามห้าม ห้ามแม้ ยืนกระดานแผ่นเดียว พูดคุย สนทนาความพระพุทธเจ้าค่ะ
มึงรู้ แต่ก็ยังฝืนกระทำ เพราะฉะนั้นฟังคำสั่งกู พรุ่งนี้ พร้อมกันที่ท้องพลาน กูจะตัดสินโทษมึงด้วยตัวกูเอง
ฝ่าพระบาทท่าน
พวกมึงทุกคนมาพร้อมกันก็ดีแล้ว บัดนี้มีผาเมือง ล่วงล้ำเข้าสู่ตำหนักไม่ห้าม บ้านต้องมีกฎบ้าน เมืองย่อมมีกฎเมือง ในเมื่อมึงรู้ว่าผิด แต่ยังฝืนกระทำ กูจะถือว่ามึง ไม่ให้เกียรติกูอีกต่อไป โทษของมึงคือประหารชีวิต ทหาร
พะยะค่ะ
เล่งจับตัวไอ้ผาเมืองขึ้นสู่ตะแลงแกง และมึงไอ้ศักดา นี่คือพระแสง รับหน้าที่เป็นเพชฌฆาต ตัดหัวไอ้ผาเมืองต่อหน้ากู ถ้ามึงทำไม่ได้กูจะตัดหัวมึง
ฝ่าบาท
ฝ่าพระบาทท่าน โทษ
เพื่อนเรานะ เพื่อนเรานะ
เรื่องนี้กูช่วยมึงไม่ได้จริงๆว่ะ เป็นคำสั่งของพระองค์
เมื่อสิ้นคำสั่ง ฟัง น้ำเสียง
ฝ่าพระบาท
หัวอก ผมเพียง ถูกเผา เวรกรรมนำพา น้ำตาพราว มาเกิดเรื่องเศร้า อดสู้ ต้องลาผู้ชม ทั้งหญิงและชาย ขอลาผู้ชม ทั้งหญิงและชาย ผาภูมิต้องตายรักตา นั่งน้ำตาไหล ใจอ่อนลา ลาท่านที่มัง มิตรหมู่ กลับไปกอดคอน นอนบนแคร่ ตายไป อยู่กับแม่ สาคู
สร้างเรื่องอื้อฉาว จนล้าวฉาน
ฝ่าพระบาทท่าน
โทษ มึงประหารตัดหัว คนนินทาเขาด่ากันทั่ว หาว่า กูชั่วเจ้าชู้ อุ้มชูทั้งสอง ให้พองสี แต่กลับ หาดีไม่ได้
ใจเย็นพระองค์ท่าน
พวกมึงไม่น่าทำ กูแค่หยอกเย้า กลับเอาใหญ่ อย่างนี้ มึงก็ไม่ควรอยู่ ไม่เคยลำเอียง หรือเรียงให้อด กลับกล้า แหกกฎ หมิ่นกู
ใจเย็นพระยาค่ะพระองค์
ลาก่อนในเพื่อนรัก
ช่วยมึงไม่ได้วะเพื่อน
มองหน้า ผาภูมิ นมผู้นำ คงเป็นเวรกรรม ครั้งเก่า หากชีพสลาย ใจปวดร้าว เชื่อเถอะ รักเรา คงอยู่ เสียดายผาภูมิ ใจพระ พระเอกยอดกะ ตัญญู
ม่านฟ้า พี่ลาเจ้าก่อน
จงโปรดก่อนฟัง ก่อน อย่าพึ่งใจร้อนเสียงดัง ขอจงสดับ รับฟัง เขาดีทุกอย่างเห็นอยู่ ถ้าหากผาภู มิเขาต้องมาตายคงไม่มีใคร มาดู ใจเย็นก่อนเพคะ
แล้วใครจะเป็นผาภูมิ
เจ้าไม่ต้องพูด
ใช่อะสิ กลุ้มใจนอกจากกูเนี่ย
กู
สะกดอารมณ์ ข่ม จริต ในใจ ยังคิด ควรใคร องค์กฤษณะ เจ้า นาย คำสั่งเขาให้หดหู มันเป็นกับดัก สักดา มองหน้า ผาเมือง มันช่างโหดร้าย เกิดเรื่อง เพื่อนยาเด็กเครื่อง เด็กคู่ เพื่อนยาเด็กเครื่อง เด็กคู่ ต้องฆ่า ผาภูมิผู้ชมจงอภัย น้ำตาต้อมไหล ลวง พลู
ปล่อยผาภูมิคายบ่อยเหอะ
เอาเถิดเพื่อนรัก บ้านย่อมมีกฎบ้าน เมืองย่อมมีกฎเมือง ภพนี้ข้ายอมตาย ถ้าหากภพใหม่มีจริง ขอให้เราสองคน กลับมาเกิดพบกันใหม่ในภพหน้า ภพนี้ ลงดาบเถิด ข้าอโหสิกรรมให้เจ้า
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่